กรุงเทพ
อืม
แล้วตอนช่วงที่เรียนอยู่อะนะคะพี่ก้องคิดว่ามีเรื่องอะไรที่คิดว่าเกเรมากๆที่สุดเลยมีไหมคะ
ละเอียด
เกเร <laughs> มากที่สุดสงสัยจะเป็น
มากที่สุด
เคยหนีโรงเรียนไปซ้อมดนตรี
ค่ะ
ในวันสอบแบบ
โอ้โฮ
โอ้โห อันนี้
คือมัน period มันห่างกันนะฮะช่วงสอบ
ค่ะ
ตอนเช้านี่รู้สึกจะสอบตั้งแต่10 โมงแล้วเสร็จ11 โมง จะไปสอบอีกทีตอนบ่าย 2อะไรเงี้ยโหช่วงนั้นว่างมากเราไปเล่นดนตรีกันดีกว่า
แล้วกลับมาทันไหมคะ
โดดเลยแล้ววิ่งชนอาจารย์ใหญ่
อือฮึ
โดดไปแล้วก็อาจารย์ใหญ่เขาเดินออกกลับมาพอดีกลับห้องเลยวิ่งชนผม นั่นแหละฮะ
แสดงว่ารักดนตรีมาก
แล้วผลเป็นไงคะ <chuckles> แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็โดนตีครับ
แล้วกับเพื่อนๆนูโวนี่พี่ก้องสนิทกันได้ยังไงคะ
กับนูโวนี่เรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ กับโจนี่ ผมกับโจนี่เรียนกันมาตั้งแต่ป.1 แล้ว ตั้งแต่กรุงเทพคริสเตียนนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าในนูโวนี่สนิทกับพี่โจที่สุด
จริงๆแล้วเราสนิทพอๆกันนะคือ กับนูโวนี่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันมาประมาณ 8-9 ปีแล้วนะครับ
อ๋อ แล้วใช้ชีวิตร่วมกันมานานขนาดนี้เคยมีเรื่องโกรธกันบ้างหรือเปล่าคะ
จริงๆมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไม่ลงตัวบางอย่างอย่างเช่นเวลาการซ้อมดนตรี หรือการทำกิจกรรมร่วมกันคือ คนหนึ่งจะแบบนี้คนหนึ่งจะแบบนี้ก็ มีเถียงกันบ้างแต่ว่า
เล็กๆน้อย
เล็กๆน้อยๆแต่ก็ลงตัวในที่สุด
ๆแล้วส่วนใหญ่ใครจะเป็นคนไกล่เกลี่ยล่ะคะ
แล้วแต่เหตุการณ์ฮะบางทีก็เป็นจอห์นไก่เกลี่ยบ้างเป็นผมบ้างเป็นโจบ้างก็แล้วแต่
แล้วแต่เหตุการณ์
ตอนนั้นใครมีสติดีที่สุดก็ไกล่เกลี่ยไป
แล้วก่อนหน้าที่จะมาเป็นศิลปินเพลงเนี่ยนะคะเคยฝันว่าจะเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ตั้งแต่เริ่มที่จะมีความฝันคงจะฝันเป็นนักดนตรีเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่ ประมาณป.6 ม.1 อะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องครอบครัวบ้างละกัน
ครับ
พี่ก้องคะพี่ก้องให้คำนิยามของคำว่าครอบครัวว่ายังไงคะ
แหมนี่ตอบยากนะครับแต่ถ้าจะให้คิดสั้นๆนี่ก็ น่าจะเป็น สถาบันหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นนะฮะคือถ้าสถาบันนี้ มั่นคงอบอุ่น บุคคลที่อยู่ในสถาบันครอบครัวนี่ก็จะมีความอบอุ่นแล้วก็ จะเป็นบุคคลที่ดีหมายถึงว่าไม่มีปัญหาทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในครอบครัวเนี่ยพี่ก้องสนิทกับใครมากที่สุดคะ
<laughs> สนิททุกคนแหละฮะ
ไม่ที่แบบมากๆที่สุดมีอะไรปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
รักกันดี
คือเราสนิทกันคนละเรื่องหมายถึงว่าคุณพ่อก็จะสนิทกับท่านเรื่องหนึ่ง คุยกันเรื่องธุรกิจเรื่องปรึกษาพ่อเรื่องเกี่ยวกับงานเรื่องอะไรเงี้ยก็คุยกับพ่อ ถ้าเรื่องอะไรจุกจิกจุกจิกอะไรนี่คุยกับคุณแม่ ถ้าเรื่องดนตรีเรื่องเฮฮาเรื่องอะไรก็คุยกับน้องเกณฑ์อะไรเงี้ยแล้วแต่
ค่ะ ทางรายการนะคะก็มีความภูมิใจที่คุณแม่โสมวรรณสังคปรีชาได้ให้เกียรติมาร่วมในรายการนี้ค่ะ ขอเชิญคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งค่ะ เสียดายนะคะที่วันนี้คุณพ่อต้องไปต่างประเทศไม่สามารถมาร่วมรายการกับเราได้ คุณแม่คะอยากจะทราบว่าภาพของพี่ก้องเมื่อต้นรายการเนี่ยนะคะพี่ก้องอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ประมาณ3 ขวบค่ะ
3 ขวบแล้วนะ
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยพี่ก้องเลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงง่ายค่ะ
ง่ายอะ
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่มีวิธีการเลี้ยงดูพี่ก้องยังไงบ้างคะ
ก็ จะเอาวิธีธรรมชาติเข้ามาใช้มากที่สุดนะคะตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ให้ความเป็นอิสระกับเขามาก
คราวนี้ถามพี่ก้องนะคะได้ข่าวว่าพี่ก้องมีน้องชายอีกคนใช่ไหมคะ ชื่อเกณหรือเปล่าคะ แล้วกับเกณนี่พี่ก้องสนิทมากไหมคะ
สนิทมากครับ
มากเลย
อา
แล้วได้ข่าวว่าพี่ก้องให้กีตาร์กับเกณด้วย
ใช่ครับก็เห็นเกณเขาชอบเล่นกีตาร์ แล้วเขามีกีตาร์ค่อนข้างจะ จริงๆก็กีตาร์ผมหมดแหละแต่ว่าก็ค่อยๆให้กันทีละตัวทีละตัว
และที่ตัวที่เพิ่งให้ไปนี่คือให้เนื่องในวันอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ครับก็ให้เลยเห็นว่าเขาไม่มีเล่นแล้วเขาชอบที่จะเล่นตรงนี้ก็ ส่วนตัวผมมีเยอะก็เลยให้เขาไปเล่น
อืม
แล้วยุ้ยได้ข่าวมานะคะว่าพี่ก้องเนี่ยมีกิตติศัพท์ในเรื่องความดื้อในหมู่เพื่อนๆใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ ดื้อนี่มันเป็นฉายานามที่เพื่อนๆเขาเรียกกันมาตั้งแต่สมัยเรียนคริสเตียนแล้วนะครับประมาณ มาตั้งแต่ประมาณป.5 ป.6 อะไรอย่างเงี้ยคือความจริงไม่ใช่คนนิสัยดื้อหรอกมันเป็น เขาเรียกอะไรอะไม่รู้มันมาได้ยังไงเหมือนกันน่ะมันเป็นฉายานามอะไรอย่างเงี้ย
ในโอกาสพิเศษเนี่ยพี่ก้องเคยทำอะไรให้คุณแม่บ้างไหมคะ
โอกาสพิเศษมา มันอะไรบ้างนะครับโอกาสพิเศษนี่คือหมายถึงว่า
ก็อย่างเช่น วันแม่
วันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
วัน แห่งความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มีซื้อของขวัญให้ในวันเกิดในวัน ปีใหม่อะไรเงี้ยก็มีบ้างก็ทั่วๆไปครับแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ใช่
ตลอดคุณแม่คะแล้ว ตอนนี้นะคะพี่ก้องเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยค่ะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆถ้าถามตรงนี้แล้วก็จะบอกว่าในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะคะ คงไม่ใช่ประสบความสำเร็จแต่อาจจะเป็นในขั้นหนึ่งเท่านั้นขั้นแรกด้วยซ้ำ จริงๆแล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้ว ตอนนี้เขาอายุ24-25
ค่ะ
มันจะต้องมีเวลาอีกเยอะทีเดียวที่จะต้องทำอะไรแล้วถึงจะพบความสำเร็จตรงนั้นคงอีกหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่พี่ก้องมาถึงจุดนี้นะคะพี่ก้องเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งเปลี่ยนแปลงอะไรไปหรือเปล่าคะกับคุณแม่อะค่ะ
ค่ะ อ๋อไม่มีเลยค่ะทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมด
สูงขึ้น สูงขึ้น
โตขึ้นสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่ตามไปดูคอนเสิร์ตทุกครั้งเลยเปล่าคะ
<chuckles> ผมสั้นลง
ไม่ทุกครั้งนะคะคือถ้าออกมาชุดหนึ่งก็จะดูครั้งเดียวคือครั้งที่ใหญ่สุดแต่ละครั้งอะค่ะ
BBK Hall อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่จะ
ค่ะ
อ๋อ
ไปดู
มาถามพี่ก้องบ้างนะคะ
ครับ
พี่ก้องคิดว่าตัวพี่ก้องเองเนี่ยเป็นคนยังไงคะ
แหม
เป็นคนยังไง
<laughs> ก็คงจะเป็นคน
เป็นคนดีอะไรอย่างนั้น
เรียบเรียบเรียบนะฮะ ไม่ค่อยเรื่องมาก เลี้ยงง่ายแบบ คือผม <laughs> อะไรนะ
หมายความว่าผู้หญิงที่พี่ก้องชอบนี่เป็นผู้หญิงที่เรียบๆอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เดี๋ยวคำถามแรกคือผมเป็นคนยังไงใช่ไหม
เป็นยังไงก่อน
อันนี้คือผู้หญิงในทัศนคติของผมใช่ไหม
ค่ะ
ก็คงจะเป็น ผู้หญิงที่ เขาต้องเข้าใจผมนะฮะหมายถึงว่าคือเรามีอาชีพอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะ ต้องพบปะกับผู้คนเยอะอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็น ผู้หญิงค่อนข้างจะขี้หึงหรือไม่ค่อยเข้าใจเราอาจจะทำใจลำบาก สักนิดหนึ่ง
ขออนุญาตกลับที่คุณแม่อีกครั้งนะคะ คุณแม่ภูมิใจในตัวพี่ก้องไหมคะภูมิใจพี่ก้องอะไรบ้างคะ
ภูมิใจก็คือ เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมักจะทำได้ดีเสมอ เป็นอย่างนั้นค่ะ
ยืด
ถึงตรงนี้นะคะคุณแม่มีความในใจอะไรอยากจะบอกกับพี่ก้องเล็กๆน้อยๆบ้างไหมคะ
เอ๊ะไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ไม่ใช่นี่จริงเรื่องจริงนะเพราะว่าส่วนใหญ่เรามีอะไรเนี่ยเราจะพูดกันเสมอและรีบๆพูดให้มันจบๆไม่เก็บเอาไว้เพราะว่าไม่มี
ความในใจก็ต้องอยู่ในใจ
<laughs>
พูดมากลายเป็นความนอกใจไป
และส่วนใหญ่ก็ จะไม่มีความในใจกับลูกไม่มีความในใจจะมีอะไรพูดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ก้องล่ะคะมีอะไรที่ปิดบังคุณแม่และอยากจะเปิดเผยออกมาตอนนี้ไหมคะ
ไม่ปิดแล้วอยากเปิด
ผม
ปิด
นะคะ
ปิดไว้นี่ก็ต้อง
แล้วอยากเปิดปิดแล้วอยากเปิดเนี่ยค่ะ
ปิดแล้วอยากเปิดแล้ว
แหมถ้าปิดนี่ก็ต้องไม่อยากเปิดแน่ถ้าปิดแล้วต้องปิดเลย คงไม่มีอะไรครับเป็นเรื่องไม่เคยมีอะไรปิดนะฮะส่วนใหญ่ มีอะไร คับอกคับใจไม่เข้าใจไหนส่วนใหญ่จะถามคุณแม่เลย จะบอกกันเลยว่าผมต้องทำยังไงดีแม่อย่างนี้อะไรแม่จะให้คำปรึกษาที่ดีที่สุด
พี่ก้องคะ พี่ก้องคิดว่าเด็กวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
ควรที่จะปฏิบัติตัวต่อครอบครัวยังไงบ้างคะ
ควรจะปฏิบัติตัวต่อครอบครัวยังไงฮะเดี๋ยวนะฮะ คำถามนี้ตอบยากมากครับ <laughs> ก็ ผมว่า ครอบครัวน่าจะปฏิบัติต่อเด็กมากกว่าหมายถึงว่าต้องดูแลอบรมเลี้ยงดูเขา
ค่ะ
ให้ดีแล้วก็ช่วงวัยรุ่นนี่ค่อนข้างจะสำคัญเพราะมันเป็น หัวเลี้ยวหัวต่อของวัยนะฮะหมายถึงว่าเขาจะหลุดไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้เนี่ย ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาจะพบกับอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิต ถ้าช่วงนั้น พบกับสิ่งที่ไม่ดีแล้วพลาดไป อาจจะเสียไปเลย แต่ถ้าเกิดพบกับสิ่งที่ดีได้เจอกับสิ่งที่ดีๆเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
เหมือนพี่ก้อง
ในอนาคตแหมไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะด้วยสายใยความรักความผูกพันของคุณแม่ที่มีต่อพี่ก้องนะคะจึงทำให้มีวันนี้ของพี่ก้องนูโวค่ะ
ไม่มีสิ่งใดนะคะที่จะสำคัญไปกว่าครอบครัวนะคะอย่างเช่นครอบครัวสังขปรีชาค่ะ
ค่ะแล้วทางรายการก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้องแล้วก็คุณแม่มากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมทางรายการเราแล้วก็ทางรายการก็มีดอกไม้ ไปมอบให้กับ ครอบครัวสังคปรีชาค่ะจากร้านปรินเซสค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เราก็ต้องพักมุมแห่งความประทับใจเอาไว้ตรงนี้นะคะ ยุ้ยเกดนุก แล้วก็ครอบครัวสังคปรีชาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ